สวัสดีครับผมอยู่ในรายการ ynwt ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Overwatch ครับผมวันนี้จะมาอธิบาย skill แบบเร่งรีบครับผม ในตัว Pharah ครับผมตัวเนี้ยตัวในภาพเนี้ย จะเป็นไงไปดูกันเลยสำหรับ skill แรกครับผมเป็น skill ใช้เมาส์ครับผม โดยการคลิกซ้ายยิงออกมาเป็นลูกระเบิดบนพื้นนะผม damage มีรัศมีใกล้ เหมือนลูกระเบิดแหละครับ สำหรับ skill ที่2ครับผมเป็นตัว E ครับผมตัว E คือยิงลูกระเบิดออกมาทำให้knockback กระเด็นออกนะครับแบบนี้ครับ สำหรับ skill ที่3ครับผมเป็น skill กดตัว shift คือ jump jet ครับผม ทำให้เราแบบกระเด้งขึ้นฟ้า แล้วก็ skill ที่4ครับผมเป็น skill ultimate ครับผมเป็น skill ท่าไม้ตายอะ คือการกดตัว Q แล้วจะยิงกระสุนแบบ missile ออกมาเป็นแบบกันดั้มครับผม3 2 1แต่ ข้อเสียครับผมสามารถปัดได้ด้วยเกนจิครับผม และ skill ธรรมดาทั่วไปนะครับผมคือ spacebar คือการบินนะผม แล้วก็จะมีแถบน้ำมันขึ้นนะครับอยู่กลางหน้าจอครับ ทางนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ก็ฝากบอกเพื่อนต่อด้วยครับให้มาดูคลิปผมครับผม สวัสดีครับ